อิมัง ภันเต
มัง ภันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
อายมิ อายติง สาสนัสสะ
สาสนัสสะ
อติโรจนายะ
จะถาวรายะสะ สาธุโน ภันเต สังโฆ
สังโฆ
อิมังพุทธรูปัง
พุทธรูปัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งพระพุทธรูปแด่พระสงฆ์
ซึ่งพระพุทธรูปแด่พระสงฆ์
เพื่อความรุ่งเรือง
เพื่อความรุ่งเรือง
และเพื่อความถาวร
และความถาวร
แห่งพระศาสนาต่อไป
แห่งพระศาสนาต่อไป
ข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับซึ่งพระพุทธรูปนี้
จงรับซึ่งพระพุทธรูปนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
เรียนเชิญ ไม่ยอมได้กรวดน้ำกันนะ รับพรจากครูบาอาจารย์
โยมทางด้านไกลๆทางท้ายนู่นเราอยากจะไม่เข้าใจนะโยมนะ ตั้งใจพนมมือเตรียมน้ำถ้าไม่มีน้ำก็เอาน้ำใจว่าอีกคำโน ยาตินังโหตุ สุขิโต โหตุ ยาตะโย เนี่ยได้หมดเลย ไม่ต้องไปว่าเยอะเดี๋ยวอีด่างมันร้องนะอีด่างเนี่ยไม่ได้เลย <laughs> ด่างออกไปไปข้างนอกจ้ะไปข้างนอกจ้ะ ตั้งใจกรวดน้ำรับพรเนี่ยพร้อมอย่างโยม พร้อมนะพร้อมก็สงบเงียบเลย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา ติโย วิวัช ตุสัพพะโร
สันนวนา สวิปุลาโหติทักขิณาเยตาสอนุโม ทันติเวยาวัต กโรติวานเตนะทักขิณาโหตาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาทเต อัปปติวานจิตโตยาตตินังมหาภลังปุญญาติปัตโนตัสมิงปฏิทาโหติปานินันติ
อายุวัน
โกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภลวัตโก วันนวัตโก วัตโกโหตุ
เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกันในครั้งนี้ อยู่ที่วัดหนองขาม ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ในงานพิธีทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ ถ้าใครชมคลิปนี้ ขออนุโมทนาบุญสาธุสาธุ นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา นึกเงินก็ขอให้ได้เงิน นึกทองก็ขอให้ได้ทอง ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีลาภนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกท่านนะคะ สาธุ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  สาธุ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 